สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการพยากรณ์ข้อมูลที่อยู่ในรูปของอนุกรมเวลาไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะใช้ตัว lightgbm regressor ในการพยากรณ์ข้อมูล โดยผมจะใช้ข้อมูลฝุ่น PM 2.5 ของกรุงเทพซึ่งมีข้อมูลย้อนหลังประมาณ 5 ปี อย่างเช่นเนี่ยพวกนี้เราก็จะเห็นเป็น pattern นะครับ เรารู้ว่าเนี่ยในช่วงปลายปีถึงต้นปีเนี่ยช่วงหน้าหนาวเนี่ย ฝุ่น PM 2.5 ก็จะค่อนข้างสูง แล้วก็จะค่อยๆลดลงมานะครับจนถึงกลางปีแล้วพอไตรมาสสุดท้ายของปีก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเป็น pattern แบบนี้เลย นะฮะ คราวนี้เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าวิธีการที่เราจะใช้ อันนี้ผมจะใช้แพ็กเกจที่ชื่อว่า lightgbm ซึ่งในนั้นมีตัว regressor ซึ่งเป็น tree base เนี่ยซึ่งเราสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับตัว Time series ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผม clear all output ก่อน เริ่มต้นมาผมก็ import ตัวแพ็กเกจต่างๆที่ใช้ แล้วก็ให้ดูเวอร์ชันของ Python Panda NumPy แล้วผมก็ทำการอ่านข้อมูลนะครับที่ผมดาวน์โหลดมาล่วงหน้าแล้วเก็บไว้อยู่บน GitHub เนี่ย สำหรับท่านที่สนใจแหล่งข้อมูลนะครับ ผมให้ตัว source ไว้อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกไปเปิดดู source ได้ก็คือมาจากเว็บไซต์ตัวนี้ ซึ่งในนี้ก็จะให้เราดาวน์โหลด เราก็เลือกเมืองได้เลยนะฮะ อย่างเช่นนี้ผมเลือกกรุงเทพเราจะไปเลือกภูเก็ตอะไรเนี่ย หรือว่าเมืองใดในโลกก็ได้ คราวนี้กลับมาตรงนี้ใหม่ พออ่านข้อมูลมานะครับ อันนี้ผมดูข้อมูลมาก่อนแล้วเนี่ย ผมรู้ว่าคอลัมน์แรกเป็น date ผมก็ pass ตัว date เลย และในนี้เขาจะมีตัว NA นะครับ ใช้เป็น space เนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่า NA value เนี่ยก็คือตัว space แล้วก็ skip initial ก็คือลบพวก extra space ทิ้ง นะครับ พอได้มาก็ มาดู data info เราก็มีข้อมูลแบบนี้ อย่างเช่นในนี้ผมสนใจคอลัมน์ date กับ PM 2.5 แล้วกันนะเราจะเห็นว่า PM 2.5 เนี่ยมีข้อมูลหลายตัวที่เป็น missing value เดี๋ยวเราต้องทำการ clean นะแต่อย่างแรกเรามาดูข้อมูลนี้มันไม่ได้เรียงตามวันเวลาแบบที่ควรจะเป็นเนี่ย ผมก็มาทำการ sort value ด้วย column date แล้วก็พอ sort เสร็จก็จะ reset index เลย นะฮะ แล้วก็ save กลับมาที่ตัว data นะคราวนี้ผมก็จะได้ข้อมูลแบบนี้นะเรียงผมมีข้อมูลตั้งแต่ปี 2013 มา แต่ว่า PM 2.5 เนี่ยมันเป็น missing คราวนี้ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อตัวแปร y column ว่า PM 2.5 เพื่อจะทำการ clean data แบบง่ายๆ หรือว่าวันหลังเราอยากจะไปดู PM 10 แทนก็มาแค่เปลี่ยนค่าในตัวแปรตัวนี้พอได้แล้วคราวนี้ผมก็จะ drop NA โดยใช้ subset ก็คือตัว y column ก็คือ PM 2.5 เนี่ย นะฮะ แล้วก็ drop แถวไปแล้วก็ reset กลับมาใหม่นะคราวนี้ผมจะเหลือแค่ 1,680 แถวจาก 2,624 แถว คราวนี้ตัว PM 2.5 จะไม่มี missing value ละ พอได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์โดยที่จะมองว่าเอาตัวปีตัวเดือนตัววันรวมถึงบอกว่าเป็นวันจันทร์อังคารพุธเนี่ยมาเป็นตัว feature เพื่อจะใส่เข้าไปในตัว regression นะครับงั้นในนี้ผมเขียนฟังก์ชันง่ายๆขึ้นมาอันหนึ่งคือแยกส่วนของ date มา ซึ่งเดี๋ยวมันจะสร้างคอลัมน์ year month day แล้วก็ day name ขึ้นมาต่อท้ายอันนี้นะครับ งั้นผมสร้างฟังก์ชันนี้ขึ้นมาแล้วก็รันตัวนี้เนี่ย date part รันเสร็จปุ๊บมาดู data อันนี้ data ผมก็จะมีเนี่ยคอลัมน์พวกนี้ ซึ่งตัวพวกนี้เนี่ยก็คือจะเป็นฟีเจอร์ที่ใส่เข้าไปให้ตัว lightgbm นะครับ คราวนี้ผมก็มาดูจำนวนคอลัมน์ชัดๆ แล้วผมสร้าง data frame df ขึ้นมาจากตัว data โดยเอาตัวเนี้ยตัว date year month day day name แล้วก็ y column ก็คือ pm 25 ตอนนี้ มาสร้างเป็น data frame พอได้ data frame นี้เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นะครับ ในการทำงาน อย่างแรกคือผมต้องการเก็บตัว date แบบครบๆไว้เนี่ยผมก็เลยทำการบอกว่าให้ data frame นี้เอา column date นะครับเป็น index แทนที่จะเป็นตัวเลข 0 1 2 3นะผมจะได้ข้อมูลหน้าตาเป็นแบบนี้ พอได้แบบนี้ปุ๊บตัวนี้ข้อดีก็คือมันจะทำให้ผมใช้ตัวพวก matplot library ในการ plot ได้ค่อนข้างง่าย เพราะเรามีแกนของเวลาอยู่ ผมก็ใช้เนี่ย scatter plot df ตัว index ก็คือตัวเนี่ยเวลาให้เป็นแกน x ส่วนแกน y ก็คือ y column ก็คือ pm 25ตัวนี้นะฮะแล้วก็ run เราจะเห็น pattern ของข้อมูลของเราพอได้แล้วคราวนี้ก็เข้าสู่การใช้ตัว lightgbm นะครับ ก็อันนี้มีเอกสารประกอบก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะฮะวิธีการติดตั้งก็ขึ้นอยู่ว่าจะใช้ pip หรือว่า conda นะครับพอได้แบบนี้คราวนี้มาดูฟีเจอร์อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมใช้ year month day day name ซึ่งผมเชื่อว่ามันน่าจะส่งผล แล้วก็ตัว x ที่สร้างขึ้นมาก็บอกว่าเป็น df ของ feature column ส่วน y ก็คือเนี่ยตัวแปร y column ก็คือ pm 25ก็ run นะพอทำได้เสร็จปุ๊บคราวนี้เนี่ยเนื่องจากอันนี้เป็นการพยากรณ์ในอนาคตเนี่ยเราจะไม่เขียนเป็นประเภท train test split แล้วก็ให้ random ในลักษณะเช่นนี้นะครับ อันนี้ผมจะแบ่งข้อมูลเอง อันนี้ผมรู้ว่าข้อมูลผมมีประมาณ 1,600 แถวเนี่ย ผมบอกว่าตัวที่จะ train เอา 1,400 แถวแรกแล้วกัน ผมก็เขียนเนี่ยเอาตัวนี้นะ x แล้วก็ split at ก็คือตัวนี้ เอาตั้งแต่แถวที่ 0 จนกระทั่ง 1399 มาเป็นตัว x train 1,400 ขึ้นไปมาเป็น x test ส่วน y train y test ก็เหมือนกันนะ ผมจะได้ข้อมูลแบบนี้ออกมานะฮะแล้วคราวนี้ตรงนี้คือวิธีการเรียกใช้ตัว lightgbm ผมก็ตั้งชื่อเล่นว่าเป็น LGB และให้ดูเวอร์ชัน ที่ผมใช้ก็คือ 3.1.1 แล้ววิธีการเรียกใช้ก็เหมือนกับ scikit-learn นะครับ API เหมือนกัน ผมก็สร้างตัว Object จาก class เนี่ย อันนี้คือ lightgbm regressor แล้วก็เก็บไว้ที่ตัว object reg นะฮะ และอันนี้นะครับผมจะใช้ default parameter ไม่มีการจูนใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ถ้าอยากจะรู้ว่า default parameter เป็นอะไร แล้วก็บอกว่า reg ก็คือใน object ตัวนี้บอก get params ออกมา เราก็จะเห็นตัว parameter ของมันนะครับ อย่างเช่น boosting type เนี่ย gradient boosting decision tree แบบนี้เป็นต้น นะสมมุติอันนี้ผมไม่แก้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อันนี้ผม copy มาเผื่อว่าถ้าใครอยากจะจูนนะครับ ก็มาสร้าง param ตรงนี้แล้วก็มา uncomment ตัวนี้ก็จะเป็นการจูน พอเราได้แบบนี้การใช้งานของตัว lightgbm ก็ง่ายๆ แล้วก็ fit param ผมบอกว่าให้วนๆหาสัก 200 ครั้งแล้วกัน แล้วตัวที่จะ test ก็คือเนี่ย x test y test verbose ก็คือแสดงทุกๆ 10 ตัวนะครับของค่าตอนที่มัน train นะครับ เพื่อ หาเนี่ย อย่างเช่นอันนี้มันไม่ converge เพราะมันเป็นข้อมูลแบบสไตล์ time series แต่ว่าค่าที่ดีที่สุดนะครับ ออกมาก็คือ step ประมาณที่ 30 เนี่ย นะอันนี้ก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวเราลองดูนะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ ถ้าเราอยากจะดูรายละเอียดที่เกิดขึ้นจากโมเดล แล้วก็ใช้ dunder dict เนี่ย เข้าไป เราก็จะเห็นรายละเอียดนะครับ ว่ามัน evaluate แล้วก็ได้ค่า เป็นแบบไหนนะครับ ตอนที่มันทำ gradient boosting เนี่ย นะฮะ คราวนี้พอได้เสร็จเราก็มาดู score สกอร์อันนี้ก็คือบอกว่าได้จุด67 อันนี้คือ r square อันนี้มาดูต่อตรงนี้ถ้าเป็นของ test ได้จุด64 ก็ถือว่าสูงพอใช้ได้นะครับ แล้วถ้าเราจะ predict ก็เนี่ยแล้วว่า API เขียนเหมือนของตัว scikit-learn เราก็บอกเนี่ยตัวโมเดลของเรา predict แล้วก็บอกเอา 5 ตัวของ x test นะครับ 5 ตัวแรกเนี่ย มันก็จะ predict อันนี้ก็คือให้ค่า ฝุ่น PM 2.5 นั่นเอง พอเราได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพลอตกราฟอันนี้ให้ดูก่อน แล้วก็มาอธิบาย ในกราฟนี้จะมีจุดที่มี 3 สี จุดสีเทานะครับ เป็นผลมาจากบรรทัดที่ 2 ตรงนี้นะครับก็คือค่าจริงนะครับ อันนี้ค่า observe หรือ actual เนี่ยจุดสีเทา แล้วจุดสีฟ้านะครับ ผมใช้ตัวเล็กตัวนี้นะครับ โมเดลเราเนี่ย predict ด้วยตัว train คือตอนที่ผมแบ่งข้อมูล 1,400 ตัวแรกก็คือเนี่ยจุดสีฟ้าเนี่ยแหละ ผมเอาโมเดลได้ที่ได้มาแล้วก็มา predict นะครับ ใส่พวกปีเดือนวัน แล้วก็วันจันทร์อังคารพุธเนี่ย มันก็จะได้ค่าแบบนี้ก็สังเกตเห็นว่ามันก็ดูอย่างน้อยในแง่ทิศทางนะครับ season เนี่ย ก็ predict ได้เลย เพียงแค่ค่าบางค่าอาจจะไม่ค่อยแม่นยำนะครับ ในพวกค่าที่สูงมากๆ หรือต่ำมากๆเนี่ย นะฮะส่วนจุดสีส้มก็คือเป็นผลจากบรรทัดที่ 4 อันนี้เป็นค่าที่ hold เอาไว้สำหรับการ test นั่นเองนะครับ เราก็จะดูว่าเนี่ยค่าที่ test เมื่อเทียบกับ actual เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ในการใช้ตัว lightgbm ในการทำตัว regression เนี่ย นะคราวนี้มาดูเพิ่มเติมอีก ผมจะใช้ตัว SHAP ตัวนี้นะครับ เป็นแพ็กเกจที่ดีมากที่จะอธิบายว่าตกลงแล้วปัจจัยอะไรที่มันส่งผลกันแน่ นะฮะในตัวสมการเนี่ย ผมก็ import ตัว SHAP เข้ามา แล้วก็ทำแบบปกติก็คือจะ visualize ด้วยตัว JavaScript เนี่ยก็มี SHAP init ตัว JS นะฮะ แล้วก็ explainer เพื่อที่จะบอกว่า ในปัจจัยของเรานะครับมาดูปัจจัยของเราคือมี year month day แล้วก็ day name เนี่ยอันไหนที่มันส่งผลให้ค่า PM เนี่ยสูงหรือต่ำกันแน่นะครับงั้นเราก็บอกมี explainer แล้วถัดมาเราจะสร้างตัว SHAP values ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมเอาง่ายๆ ผมเอาข้อมูลของ x ทั้งหมดเลย สร้าง SHAP value SHAP value ก็คือมันจะเป็นตัวบอกว่า effect ของ ตัวพวกนี้นะครับ แต่ละตัวที่มีผลต่อ PM 2.5 นะเดี๋ยวมาดูดีกว่านะฮะพอทำ step นี้ได้ ผม เอา explainer dict ตรงนี้ตัวนี้เป็น object นะครับงั้นผมก็ dunder dict เพื่อดูจะว่าข้างในเขา เก็บอะไรบ้าง ตัวที่สำคัญคือ expected value นะ expected value 87 เนี่ยมันก็อารมณ์ค่าเฉลี่ยของ y เดี๋ยวค่อยมาดูตัว expected อีกทีหนึ่งแล้วกัน แต่อันนี้ผมอยากให้ดูว่าตัว SHAP value ตัวนี้นะครับ มันส่งค่ากลับมาเป็น numpy array นะฮะ อันนี้ก็เป็น array 2 มิตินะครับ ก็จำนวนแถวก็จะเท่ากับจำนวน x แถวที่เรามีนะฮะ เดี๋ยวผมทำนี้ให้ดูเลยนะ เนี่ยข้อมูลเรามี 1,680 แถวที่ผมเอา 1,400 แถวแรกมาเป็น train นะครับ ส่วนเลข 4 ตัวนี้ก็คือตัว feature ที่เรามีนั่นเองนะฮะ ตัว feature พวกนี้นะครับ มันก็คือตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวผม ให้ดูตัว x เนี่ยตัว x ของเราเป็นอันนี้ใช่ไหมครับ เรามี feature ก็คือ year month day day name เพราะฉะนั้นคอลัมน์แรกนะครับ 1.95 แต่ตรงคอลัมน์ตรงนี้เนี่ยมันก็คือ ค่า effect ที่ ปัจจัยก็คือตัวเนี้ย year เนี่ยส่งผลต่อค่า PM 2.5 ส่วนตัวลบ 20 ตรงนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆ อันนี้จะส่งผลก็คือทำให้ฝุ่น PM มันลดลงเมื่อเทียบกับค่าที่เป็น expected นะฮะ ถ้าเป็นติดลบ อันนี้ก็คือตัวมันถัดมาก็เป็น day แล้วก็ day name นะ อันนี้เป็นหลักการ งั้นถ้าจะทำให้อันนี้ดูง่ายๆนะครับ ผมก็แปลงตัว SHAP value ตัวนี้เนี่ยเป็น data frame แล้วก็ใส่ชื่อคอลัมน์ให้มันก็คือตัว feature column ที่ผมตั้งขึ้นมานะครับ ดูนะฮะ feature column ที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่ตอนทำ lightgbm เห็นไหมครับ มันก็จะเรียงแบบนี้ งั้นผมก็รันตัวนี้ ผมจะได้ตัว d SHAP ตัวนี้ขึ้นมานะฮะ ดูนะครับ ตรงนี้เนี่ย ดูนะครับตรงเนี้ย 1.95 ตรงนี้ก็มาตรงนี้นะครับ มันลบ 20.60 นะครับเรียงกันไป คราวนี้เรามา explore ต่อ นะฮะพอเราได้แบบนี้มานะครับมาเปรียบเทียบ มันก็คือถ้าปีของเราเป็น 2016 นะครับเดือนเป็น 7 day เป็น 30 แล้วก็ day name อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งข้อดีของตัว lightgbm สามารถทำงานกับ categorical value ตัวนี้ได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยอย่างเช่นอันนี้ถ้ามาดูแถวแรกนะครับเดือน 7 เนี่ยส่งผลต่อค่า PM เยอะมากมันจะทำให้ เป็นเดือนที่ค่า PM จะต่ำ นะครับเพราะอันนี้เป็นตัวเลขติดลบลบออกจากค่าของ expected เนี่ยงั้นค่า PM เราต้องการยิ่งน้อยยิ่งดีใช่ไหมครับ เนี่ยเราก็สามารถดูลักษณะแบบนี้ได้นะฮะเราจะดูเอา tail มั่งก็ได้นะครับ อย่างเช่นในนี้ผมก็ให้ดูถ้าเดือนท้ายๆ ก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ คราวนี้มาดูตรงนี้หน่อยตรงนี้เนี่ย ข้อมูลตัวนี้ถ้าเราเอาคอลัมน์พวกนี้นะครับ d SHAP ตัวนี้เนี่ยมาหาค่าเฉลี่ยนะฮะอย่างเช่นค่าเฉลี่ยของคอลัมน์ year คอลัมน์ month day แล้วก็ day name เนี่ย เราก็จะได้แบบนี้ ค่าเฉลี่ยพวกนี้มันก็คือเหมือนกับว่าน้ำหนักที่เกิดขึ้นว่าตัวแปรพวกนี้นะครับ ที่ส่งผลต่อค่า PM เป็นไงอย่างเช่นดูตัวเลขนี้นะครับ 19.5 ก็คือเหมือนกับว่า ปัจจัยที่จะส่งผลต่อค่า PM จะก็คือเดือน นะฮะถ้าเรามาดูตอนที่เรา visualize เราก็จะเห็นเนี่ยบางเดือนสูงบางเดือนต่ำอย่างเช่นเดือน 7 เนี่ยอาจจะอยู่แถวๆเนี่ยเป็นค่าที่ต่ำๆเลย นะครับแต่ถ้าเดือนที่เป็นเดือนอย่างเช่นเดือน 11 12 อะไรทำนองนั้นเนี่ยค่าก็อาจจะเป็นค่าที่สูง นะฮะงั้นตรงนี้มาดูตรง SHAP ตรงนี้เพื่อทำความเข้าใจวิธีการอ่านค่านะครับ คือจากค่านี้นะครับอันนี้ผมจงใจคำนวณให้ดูจริงๆเราสามารถให้ตัว SHAP package เนี่ย plot ตัว summary ออกมาก็ได้นี่ผม plot นะฮะแล้วก็ผ่าน SHAP value เข้าไปแล้วก็ตัว x ของเราแล้วก็บอกว่าเป็น bar มันก็จะออกมาเป็นแบบเนี้ย month ตรงนี้เห็นไหมครับแท่งยาวๆเนี่ย มันก็คือค่า 19.15 นั่นเองตัวนี้จะบอกว่า impact ของแต่ละฟีเจอร์นะครับ ต่อการ forecast ค่าของ PM 2.5 เนี่ยมากน้อยแค่ไหนส่วนถัดมาเป็น year อยู่ที่ 2.7 day 2.5 เนี่ยก็คือเป็นแบบนี้แล้วก็ day name แบบนี้เป็นต้นนะครับนี่คือวิธีการอ่าน แต่ข้อเสียของอันนี้ก็คือเรารู้แค่ว่า impact มากน้อยแค่ไหนแต่เราไม่รู้ direction อย่างเช่นไปในแง่บวกหรือลบ ดังนั้นถ้าเรา plot ตัวนี้นะครับ summary plot เนี่ย SHAP summary plot ผมก็ผ่าน SHAP value เข้าไป x เนี่ยคราวนี้มันจะสรุปออกมาว่าเนี่ยแต่ละอันเนี่ยมันส่งค่าในด้านบวกหรือลบ เนื่องจากว่าข้อมูลของเราอันนี้นะครับมาดูนะครับมันเนี่ยมันส่งทั้งบวกทั้งลบ แล้วก็ตัวสีนะครับจากฟ้าไปแดงเนี่ย ตัว row ตรงนี้หมายความว่าเป็นมันประเภทเดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 ไล่ขึ้นไปจนถึงเดือน 12 ถ้ามองในตัวเดือนนะฮะงั้นเราจะเห็นว่าเดือนต้นๆนะครับ อย่างเช่นเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยก็ยังเป็นช่วงที่มีฝุ่น PM เนี่ยเราจะเห็นว่าด้านนี้นะครับ ถ้าตรงนี้เป็นเส้นแบ่งครึ่งตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มันจะ impact on model output ก็คือถ้าเป็นเดือนมกราคมกุมภาเนี่ย มันก็จะส่งผลในทางบวกนะครับ ต่อค่า PM ก็คือค่า PM จะสูง ส่วนถ้าเราดูแดงมากๆเนี่ยพอดีกราฟอันนี้เล็กอาจจะมองยากเนี่ย อย่างเช่นเดือน 10 เดือน 11 เดือน 12 เนี่ยแดงมากๆก็จะส่งผลต่อค่า PM ที่สูงเช่นกัน ส่วนพวกกลางๆออกแนวม่วงๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นเดือนพวกที่อยู่ตรงนี้ก็คืออย่างเช่นเดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 เนี่ยพวกนี้ก็จะค่า PM ต่ำนั่นคือวิธีการอ่าน ค่านะครับ ส่วนอะไรที่มันอยู่เกาะกลุ่มกลางๆเยอะๆ อย่างเช่นตัว day เนี่ยว่าเป็นวันที่เท่าไหร่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่ นอกจากว่าเราจะไปตีความว่าช่วงวันต้นๆของเดือนกิจกรรมทาง เศรษฐกิจบางอย่างอาจจะน้อย ซึ่งส่งผลต่อค่า PM อย่างเช่นเนี่ยมี ตัวจุดสีฟ้าถ้ามาอยู่ด้านนี้ นะครับ แสดงว่าวันต้นๆนะครับ อย่างเช่นวันที่ 1 2 3 4 5 เนี่ย ทำเป็นฝุ่น PM น้อย ส่วนที่แดงปลายๆตรงนี้ก็คือปลายเดือนเนี่ยฝุ่น PM เยอะ แต่ถ้าดูแบบนี้นะครับ ทั้งฟ้าทั้งแดงเนี่ยมาปนๆกันอยู่แถวกลางๆเนี่ยแสดงว่าตัวนี้ไม่ค่อยมีผล ซึ่งก็สอดคล้องกับตัวเนี้ย year ก็เหมือนกันนะครับ year พวกนี้นะครับ ปีถัดๆมาปีท้ายๆแล้วกันที่เป็นแดงเยอะๆเนี่ย แบบนี้เขาก็จะตีความว่า ตัวฝุ่น PM ในปีหลังๆของเรานะครับ ก็ลดลงเพราะปียิ่งผ่านไปมาก อย่างเช่นปี 2020-21 เนี่ยค่าฝุ่น PM ลดลงเมื่อเทียบกับปีต้นๆเนี่ยมันมีฟ้าๆอยู่ด้านบวกด้านนี้ของแกนเนี่ย นะฮะส่วน day name เนี่ย มันเป็นตัว categorical อันนี้คง แล้วก็มันก็ไม่ค่อยมีผลด้วยอันนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจตีความตัวนี้ นะครับ อันนี้เราเป็นการดูภาพรวม แต่ถ้าเราอยากจะดูเป็นรายเคสนะครับ อันนี้ผมเขียน ฟังก์ชันง่ายๆขึ้นมาเพื่อจะ plot รายเคส อย่างเช่นผมอยากจะดูเคส นี้นะครับ เคสของ ตัววันแรกของข้อมูลที่มี ผมก็ผ่านตัว explainer เข้าไปนะฮะ explainer ก็คือตัวนี้เนี่ย ที่เราคำนวณตอนที่เราเรียกตัว SHAP เนี่ยนะครับ explainer ต้องการ explain เนี่ย ตัว tree model ที่ได้จาก regression ตัวนี้ก็คือโมเดลของเรา เราก็ได้ค่านี้มานะครับ ซึ่งค่านี้เราก็ผ่านเข้ามาให้กับฟังก์ชันนะ individual ตัวนี้ แล้วเราก็ผ่านตัว x เข้าไป แล้วก็อยากได้ตัวไหนลำดับที่ไรของ x คือง่ายมาดูอันนี้แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นตัว x ที่เป็นตัวแรกเลยของ x นะครับ เดี๋ยวผมบอกว่า x ดู 3 ตัวแรก ตัวแรกของ x อันนี้นะครับ ก็คือตัวที่มีปีเป็น 2016 เดือน 7 แล้วก็วันที่ 30 แล้ววันนั้นเป็นวันเสาร์นะฮะ มาดูนะครับ ตรงนี้ก็จะบอก year 2016 เห็นไหมครับ ตรงนี้ month ตรงนี้เท่ากับ 7 ตัว day ก็คือวันที่คือ 30 แล้วตรงนี้ Saturday ตรงนี้ก็คือมีผลน้อยๆเนี่ยก็คืออยู่ข้างหลังตรงนี้อาจจะมองยากนิดหนึ่ง day name เห็นไหมครับ ในนี้นะครับมันก็เป็นการเอาค่ามาเทียบกับ base value base value อยู่ที่ 87.29 แล้วตัว 68.29 ที่เป็นตัวโบตัวนี้ก็คือค่าฝุ่น PM 2.5 ที่มันประมาณมาให้เรานะครับ ถ้าสังเกตอย่างเช่นเดือน 7 เนี่ยเป็นเดือนที่ฝุ่น PM น้อยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะส่งผลด้านลบทำให้ฝุ่น PM น้อยนะแล้วมาดูว่าตัวเลข 68.29 เนี่ยคำนวณมาได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมทำอันนี้ให้ดูในตัวฟังก์ชันอันนี้นะครับ individual case plot ของผมเนี่ย ผมมีตัวค่า g จริงๆแล้วมันก็คือใช้ตัว force plot ของตัว SHAP เนี่ย แต่ค่า g เนี่ยจะมีรายละเอียดหลายอย่างนะครับ ตอนที่ผม return กลับมาเนี่ย ผมจะเอาค่า g มาศึกษาก็ได้นะอันนี้ plot ออกมาเหมือนกันนะครับ จะพิมพ์ว่า g เท่ากับหรือไม่มีเนี่ย มันก็ plot กราฟให้อยู่ดี แต่ถ้าเราเอาผลเก็บไว้ในตัวแปร g แล้วผมก็มาดูตัว dict ตรงนี้นะครับ dict ตรงนี้เนี่ยจะเป็นรายละเอียดที่ตัว SHAP เนี่ยเอามา plot ตัวชาร์ตอันนี้นะครับ ตัว force plot เนี่ย ถ้าเรามาดูนะครับ base value ตรงนี้ก่อนเลย 87.29 ตรงนี้เนี่ย ก็คือตัวนี้นั่นเอง 87.29 แล้วก็ตัว output value ก็คือค่าที่มันพยากรณ์เนี่ย 68.29 ก็คือตัวนี้ ซึ่งตัวนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าฟีเจอร์ต่างๆ ส่งผลยังไงนะฮะ ฟีเจอร์ตรงนี้นะครับ มีเบอร์ 0 1 2 3 ก็คือเรียงกันเลยว่าตัวแรกเนี่ยฟีเจอร์ 0 effect 1.95 ก็คือตัว year นั่นเอง ถัดมาฟีเจอร์ 1 ตรงนี้ก็คือตัวมันลบ 20 นะครับ งั้นหลักๆของมันก็คือมันจะเอา base value เนี่ย 87.29 ตัวนี้ แล้วก็มาบวกกับค่า 1.95 แล้วก็บวกด้วยลบ 20.6 บวกด้วยลบ 0.51 บวกด้วย 1.59 เนี่ย ก็จะได้เป็น 68.29 นั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการเพราะฉะนั้นคือง่ายจาก base value แล้วก็มาบวกด้วยค่า effect ต่างๆของแต่ละฟีเจอร์ เราก็จะได้ออกมาเป็นค่าตัว output value นะฮะ เดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดู อันนี้ผมเขียน ฟังก์ชันด้วยอีกอันหนึ่งชื่อว่า case detail เนี่ย case detail ผมให้ผ่านตัว g เข้าไป แล้วมันจะสร้างเป็น data frame ให้ดูง่ายๆนะดูนะครับในนี้เนี่ยมันก็คือดึงค่าอย่างเช่นตรงนี้ year month day เนี่ยตรง year ก็คือ 1.956 นะครับก็ออกมาเป็นตรงนี้ แล้วก็ month แล้วก็ day แล้วมันให้ดูด้วยว่าเนี่ยค่านี้มาจาก year ที่เป็น 2016 month เป็นเดือน 7 เห็นไหมครับเนี่ยตัวเลขเดียวกัน day วันที่ 30 แล้วก็ day name เป็นวันเสาร์นะหรือว่าจากตัวนี้นะครับสมมุติว่าผมบอกว่าตั้งชื่อว่า de แล้วกัน ตั้งเป็น data frame ชื่อ de นะฮะแล้วตอนนี้พิมพ์ออกมาใหม่ ผมจะเอาตัวนี้นะครับมา sum นะครับตัว effect เนี่ยงั้นผมก็ de เลือกแถวนี้แล้วก็บอก sum ได้ออกมาเป็นตัวเลขประมาณลบ19 นะครับ คือพูดง่ายถ้าเราเอา base value 87.29 เนี่ยมาบวกด้วยค่าที่ได้จาก sum ของ effect ตัวนี้ เราก็จะได้ค่า 68.29 นั่นเองนะครับนั้นอย่างเช่นอันนี้ผมบอกว่าเอาตัวนี้มาบวกด้วย base value นะครับ base value มันอยู่ในนี้ใช่ไหมครับ ผมเอาจากตัว g dot data แล้วก็ key คือ base value เห็นไหมครับ ก็ได้เป็น 68.29 เนี่ยนี่คือวิธีการที่ตัว SHAP ใช้ในการวิเคราะห์ว่าปัจจัยไหนที่ส่งผลมากน้อยแค่ไหนนะฮะแล้วจริงๆเราจะเขียนเป็น loop ข้อมูลในนี้แล้วก็มาบวกก็ได้ อันนี้ผมทำให้ดูนะครับนะฮะอันนี้โค้ดตรงนี้มันก็คือเอาค่าเนี่ยที่อยู่ในฟีเจอร์ตรงนี้นะครับ effect เนี่ยมาบวกกันเห็นไหมครับได้ 19 เห็นไหมครับมันก็มีตัวเลขลบ19เนี่ยซึ่งก็คือตัวเมื่อกี้เนี่ยที่ผมเขียนฮะตัวเดียวกันเดี๋ยวผมเขียนนี้ดีกว่าเห็นไหมครับเหมือนกันแบบนี้แล้วก็มาบวกด้วยตัว base value เราก็จะได้ออกมาเป็นเนี่ยค่าที่มันพยากรณ์ทำนายออกมานะซึ่งตัวนี้เราก็จะดูเคสเบอร์ไหนเคสเบอร์120 สมมุตินะครับก็ใส่เข้าไปนะฮะอันนี้คือการดูเป็นเคสเคสไปนะฮะแต่ถ้าเราอยากจะดูหลายๆเคสพร้อมๆกัน อย่างเช่นอันนี้ผมบอกว่าเนี่ย force plot ตัวนี้แทนที่จะ plot ทีละเคสเนี่ยก็ให้ plot อย่างเช่นอันนี้ผมบอกเอา 365 ตัวแรกให้พูดง่ายๆดูข้อมูลประมาณปีหนึ่งผมก็ run คราวนี้ผมก็จะได้ตัวนี้กราฟอันนี้นะครับมันมาจากอันนี้นะฮะมันก็คือเอาทีละเคสเนี่ยตั้งแต่เคสเบอร์ 0 จนถึง 365 มา plot โดยที่ตัวนี้มันก็เหมือนกับว่าเอาตัวนี้ถ้าเราตะแคงนะครับ 90 องศาเนี่ยเราก็เอามาเรียงกันทุกเคสก็จะได้เป็นแบบนี้ โดยที่ตัวนี้นะครับมาดูวิธีการอ่านนิดหนึ่งมันบอก sample order by similarity เนี่ยตัวแรกอันนี้คือสังเกตว่ามันจะตัวคล้ายๆกันอย่างเช่น ตัวพวกนี้ที่มี ความสูงของสีแดงเยอะๆ คือพวกข้อมูลที่ทำให้ตัว PM 2.5 เยอะ ส่วนพวกที่มีสีน้ำเงินเยอะๆ อย่าลืมสีน้ำเงินเป็นค่าที่ทำให้ค่ามันต่ำกว่าค่า base value เนี่ย พวกนี้ก็คือข้อมูลตัวที่ทำให้ตัว PM 2.5 มีค่าน้อยนั่นเองนะฮะอย่าลืมนะอันนี้มัน sample ตัวนี้ order by similarity ถ้าผมบอก order by ตัวนี้นะครับ original sample order เนี่ย คราวนี้มันจะเรียงมาเป็นแบบเหมือนกับว่าข้อมูลที่อยู่ใน x ของเราตั้งแต่ตัวแรกเรียงมาเลย อย่างเช่น อันแรกซ้ายสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวเหมือนกับว่าเป็นตัว x ของเราเนี่ยมันจะเรียงตามนี้นะครับ ตัวแรกก็คือค่า year เป็น 2016 มันเป็น 7 day เป็น 30 แล้วก็ day name เป็น Saturday แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับ ขวาสุดก็คือค่าตัวนี้นะครับ ปี 2021 อะไรเนี่ย เดือน 3 วันที่ 14 นะฮะ แต่ปกติเราดูอันนี้เราจะดูเป็น pattern แบบ order by similarity นะฮะ แต่นี่เป็นข้อมูลที่เป็นวันเราจะดูอย่างนี้ก็ดู make sense เราจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยช่วงเดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 อะไรเนี่ย น่าจะเป็นข้อมูลแถวๆนี้ใช่ไหมครับ เดือน 10 เนี่ย แต่พอมาเดือนเนี่ยเริ่มสีแดงตัวนี้เป็นเดือน 11 12 1 2 เนี่ย พวกนี้เป็นช่วงที่ตัว PM 2.5 สูง แล้วพอผ่านไปนะครับ มาดูช่วงที่มันเริ่มต่ำก็เป็นเดือน 4 เนี่ยนะครับ เริ่มต่ำแต่มีบางวันนะครับของเดือน 4 เนี่ยที่ค่า PM สูง อาจจะเป็นช่วงหยุดยาวสงกรานต์อะไรตรงนั้นก็ได้นะครับเนี่ยช่วงตรงนี้นะฮะ แล้วก็ถัดมามันก็ลงมาเรื่อยๆ จนถึงเดือน 7 เดือน 8 พวกนี้ นี่คือวิธีการอ่านค่าตัว SHAP value เอาละครับสำหรับตัวอย่างเนื้อหาวิธีการใช้ตัว lightgbm ทำงานร่วมกับข้อมูลที่เป็น Time Series ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ